การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ขยายไปทั่วโลก รวมถึงไทย ซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีกด้วย นับได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ ผู้นำองค์กรกำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่ท้าทายและมีความไม่แน่นอนสูง อีกทั้งยังเป็นความกังวลกับผลกระทบที่มีต่อธุรกิจ และจะต้องคิดหาวิธีการในการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีการค้นพบคุณลักษณะ ห้า ข้อดังต่อไปนี้ ใช้หัวใจและสมองในการนำพาองค์กรในช่วงวิกฤต ผู้นำองค์กรควรมีความฉลาดทางอารมณ์ และแสดงถึงความเห็นอกเห็นใจต่อพนักงานและลูกค้า สอง ทำให้องค์กรสามารถดำเนินงานไปได้อย่างต่อเนื่อง กล่าวคือ ผู้นำองค์กรควรมุ่งเน้นถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยกำหนดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน เช่น การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการสื่อสารกับลูกน้อง หรือกับลูกค้าอยู่อย่างสม่ำเสมอ สาม ให้ความสำคัญกับความรวดเร็วและความสมบูรณ์แบบ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งเป็นปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนให้ผู้นำองค์กรสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว แม้จะขาดข้อมูลที่ครบถ้วนก็ตาม สี่ สร้างความเชื่อมั่นและเชื่อใจ แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ซึ่งความเชื่อใจนับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ผู้เกี่ยวข้องหันมาร่วมแรงร่วมใจในการเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างนั้นได้เอง ห้า มองหาโอกาสเพื่อเตรียมความพร้อมกับ New Normal ที่กำลังจะเกิดขึ้น คือผู้นำองค์กรควรหาจุดสมดุลระหว่างกลยุทธ์ระยะสั้นกับกลยุทธ์ระยะยาว หรือการเลือกที่จะลดต้นทุนบางอย่างเพื่อความอยู่รอดในช่วงเศรษฐกิจหดตัว บวกกับการลงทุนสำหรับการเจริญเติบโตในอนาคต แบบแผนในการรับมือกับภาวะวิกฤตจากไวรัสโควิด สิบเก้า ขององค์กรมี หก ด้านประกอบไปด้วย หนึ่ง การจัดการและตอบสนองในการภาวะวิกฤต เนื่องจากข้อมูลข่าวสารเป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้องค์กรต้องมีศูนย์กลางในการสั่งการที่มีระบบระเบียบและการจัดการที่ดี สอง กำลังแรงงาน บริษัทต้องมีความพร้อมด้านเทคโนโลยีและการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ และระบบความปลอดภัยอื่นๆ ที่คอยรองรับ สาม การปฏิบัติการและห่วงโซ่อุปทาน การบริหารจัดการในด้านนี้ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทมีระบบปฏิบัติการและการจัดการห่วงโซ่อุปทาน รวมถึงศูนย์รวมมากหรือน้อยเพียงใด ที่จะทำให้บริษัทได้รับผลกระทบจากมาตรการการปิดพรมแดน สี่ การเงินและสภาพคล่อง บริษัทอาจต้องทบทวนและคาดการณ์ทางการเงิน แบบจำลองทางการเงิน และการสื่อสารกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของตนหรือไม่ ห้า ภาษีและการค้า ผลกระทบที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นระลอกในประเด็นเรื่องของภาษีอาจเกิดขึ้นได้ทั้งในระดับบุคคลและในระดับองค์กร หก กลยุทธ์และแบรนด์ แนวทางในการประยุกต์ให้ใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการความเสี่ยง และรูปแบบปฏิบัติการโดยรวมขององค์การเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญของความสามารถในการรับมือกับสภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น